เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ฝากกดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ Isuzu จดสิทธิบัตร D-Max รุ่นใหม่ เตรียมสู้กับ Toyota Hilux และ Ford Ranger สวัสดีครับเพื่อนๆ Isuzu ออสเตรเลีย ได้จดเครื่องหมายการค้า D-Max Blade หรืออาจจะหมายถึงนักฆ่าแวมไพร์ก็เป็นได้ กับแนวคาแรคเตอร์ของตัวรถ โดยเครื่องหมายการค้า Isuzu ปรากฏเมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และขณะนี้อยู่ในสถานะรอการตรวจสอบก่อนการอนุมัติ คาดว่าจะเป็นรุ่นพิเศษที่เน้นการปรับแต่งระบบช่วงล่าง รวมไปถึงการอัปเกรดแรงม้า และเน้นขับขี่แบบออฟโรดมากขึ้น คาดการณ์ว่า D-Max Blade จะเป็นรุ่นที่เตรียมจะมาต่อกรกับ Next Gen Ford Ranger และคู่แข่งตลอดกาลอย่าง All New Toyota Hilux ที่มีการเผยโฉมรุ่นพี่อย่าง Toyota Tacoma ที อาร์ ดี Pro ออกมาแนวรถกระบะสมรรถนะสูง ที่งานนี้ถือว่า All New Toyota Hilux ใหม่ น่าจะออกแบบมาถูกใจคนไทยแน่นอน ทั้งภายนอกและภายใน อาจจะเป็นไปได้ว่า Isuzu D-Max ก็เตรียมทำรุ่นพิเศษเช่นกัน ในส่วนของรายละเอียดส่วนอื่น ยังไม่มีการเปิดเผยออกมา สำหรับเพื่อนๆแล้ว อยากเห็นอะไรใหม่ ใน All New Isuzu D-Max รุ่นพิเศษ ปรับแต่งในส่วนไหนเพิ่มเติมหรือไม่ สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ หากเพื่อนๆชอบคลิป ฝากกดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ